ตรัสอธิบายเกี่ยวกับพวกที่ทำบาปแล้วตายไปสู่สวรรค์ อานนท์ บรรดาบุคคลเหล่านั้น บุคคลใดในโลกแห่งกาลปัจจุบันนี้ เป็นผู้กระทำปาณาติบาต กระทำอทินนาทาน ละถึง เป็นมิจฉาทิฏฐิ ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้อนี้เป็นเพราะในกาลก่อน เขาได้กระทำกัลยาณกรรมอันมีสุขเป็นผลไว้ หรือว่าในกาลภายหลัง เขาได้กระทำกัลยาณกรรมอันมีสุขเป็นผลไว้ หรือว่าในเวลาจะตาย เขาเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิ เพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ส่วนข้อที่เขาเป็นผู้กระทำปาณาติบาต กระทำอทินนาทาน ละถึงเป็นมิจฉาทิฏฐิในโลกแห่งกาลปัจจุบันนี้นั้น เขาย่อมเสวยซึ่งวิบากแห่งกรรมนั้น ในกาลอันเป็นทิฏฐธรรมทันควันบ้าง หรือในกาลอันเป็นอุปปัชชะเวลาถัดมาบ้าง หรือในกาลอันเป็นอปรปริยายะเวลาถัดมาอีกบ้าง